สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ มาดูซิว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดใน ราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะจับมา ห้า ใบด้วยกันนะคะ ในด้านของการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพ นะคะ แล้วก็เป็นไพ่สรุปนะคะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ไพ่เทวพรหมอยากจะบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าท่านอยากบอกอะไรเป็นพิเศษนะคะ โอเค มาดูไพ่ใบที่หนึ่งกันค่ะ ในเรื่องของการงานกฤษณะจำแลง นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะกฤษณะจำแลงเนี่ยจะมีความโดดเด่นมากโดยเฉพาะคนที่เขาเป็นทำงานเกี่ยวกับนักแสดงค่ะ เพราะว่า นะคะหลายหน้าเลยทีเดียว นะคะ ในส่วนของกฤษณะจำแลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพวกที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงนะคะ ในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับดนตรีต่างๆนะคะ ในส่วนของกฤษณะจำแลงเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยค่ะก็คือเราจะต้องอาศัยในเรื่องของความฉลาดหลักแหลมเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานนะคะจะมีความโดดเด่นมากมายเลย โดยเฉพาะในเรื่องของงานออนไลน์นะคะ ในส่วนของ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกเลยว่า ต้องอาศัยความฉลาดในการทำงานนะคะ ถึงจะมีเงินนะคะ แต่ข้อเสียก็คือในส่วนของการทำงานเนี้ย จะมีอารมณ์ ร้อนนะคะใจเร็วนะคะ แล้วก็ มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของเขาเรียกอะไร อาพลาดพลั้งได้ในโดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะต้องยับยั้งชั่งใจนะคะ ต้องเขาเรียกว่ามีการทบทวนนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรไปหรือจะพูดอะไรไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับงาน นะคะ ในส่วนของอืมเขาบอกว่าในส่วนของการงานเนี้ยนะคะ จะส่งผลด้วยถ้าหากว่าเรารู้เท่าทันในเรื่องของอารมณ์ เราก็จะมีโชคลาภด้วย เพราะว่าไพ่ใบนี้นะคะกฤษณะจำแลงเนี่ยนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการทำงานกับคนหลายๆคนนะคะ แล้วก็ต้องมี มากหน้าหลายตาที่เราต้องเจอนะคะ ฉะนั้นนอกจากความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดไม่พอจะต้องมีการปรับตัวนะคะ มีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ก็จะสามารถทำงานได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะ ในส่วนของตัวต่อไปนะคะ ก็คือในส่วนของ การเงิน การเงินเป็นยังไงว้าว
มาดูซิว่า
การเงินดีมากเลยพระแม่โพธิ์ศพ นะคะ ทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะ จะมีความโดดเด่นมากเลย โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานทางด้านเกษตรกรรมนะคะ ผู้ผู้ที่ลงทุนในเรื่องของอ่าการใช้พืชผักสวนครัวนะคะ หรือว่าทำงานด้านการเกษตร การปลูกข้าวนะคะ การทำไร่ทำนาทำสวนต่างๆ จะได้ผลผลิตมากเลยนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะที่โดดเด่นสำหรับ คนกลุ่มนี้นะคะ การเงินจะ ดีเยี่ยมเลยนะคะมีเข้ามาเรื่อยๆไม่ต้องห่วงแล้วก็มีโชคลาภด้วยส่วนใหญ่จะเป็นโชคลาภก้อนโตนะคะสามารถเสี่ยงโชคเล่นหุ้นนะคะเล่นหวยนะคะจะได้ตังค์เยอะเลยทีเดียวเพราะว่าในส่วนของพระแม่ธัญลักษมีเนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในส่วนของพระแม่ธัญลักษมีก็จะเป็นอ่าเป็นปางหนึ่งนะคะของพระแม่ลักษมีนะคะถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็จะถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอย่างมากมายเลยทีเดียวโชคดีมากเลยนะคะสำหรับ คนราศีนี้นะคะดูความรักกันบ้างว้าวความรัก ในส่วนของความรักนะคะเหมือนที่บอกไปว่าหมายเลขที่หกสิบเจ็ดเนี่ยต้องมีความระมัดระวังมากๆเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงกฤษณะต้องคันศร นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการโดนทำร้ายจากคนรักด้วยนะคะ เป็นการถูกหลอกถูกลวงนะคะสำหรับในส่วนของ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ในเรื่องของความรักนะคะ คือจะมีภาวะนะคะในเรื่องของอารมณ์โกรธง่ายหายเร็วนะคะ ชอบความถูกต้องนะคะ บางทีเนี่ยนะคะอาจจะมีการปะทะกันหรือว่าพูดจากันรุนแรงเพราะว่าอะไรคะ ฉันถูกเธอถูกนะคะอ่าฉะนั้นเนี่ยนะคะคำทำนายของครูบาอาจารย์นะคะไพ่เทวพรหมจึงบอกว่าให้เราพยายามวางตัวให้เป็นกลางนะคะแล้วก็มีพรหมวิหารสี่ในการครองคู่คู่รักนะคะถึงจะสามารถอยู่ได้ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่งั้นจะเป็นยังไงคะ ประฝีปากกันไปก็รังจะจะเสียเลือดเนื้อนะคะจะมีแต่ความเสียใจนะคะในเรื่องของความรักเนาะต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ มาดูในเรื่องของสุขภาพบ้าง สำหรับ คนราศีนี้นะคะน่าจะใช้สายตาเยอะนะคะเห็นไหมคะโดนผูกผ้าโดนปิดตานะคะมี น้ำไหลออกจากตาหมายถึงการร้องไห้ด้วยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะพระนางคันธารีอืม โดนเขาเรียกอะไรปิดหูปิดตาไม่ยอมรับฟังอะไรเลยเพราะว่าเสียลูกนะคะเพราะว่านางเศร้าโศกเสียใจนะคะ ในเรื่องของมีลูกเพราะว่านางมีลูกเยอะแต่ว่าลูกไม่สามารถอยู่กับนางได้นะคะไม่ว่าจะเป็นถูกคนทำร้ายก็ดีอะไรก็ดี ในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันโลหิตเลยในเรื่องของการเดินทางกลางคืนนะคะแล้วก็จอประสาทตาวุ้นในตานะคะอาจจะมีอาการเคืองตาได้อะไรได้ พยายามบำรุงนะคะหาอะไรบำรุงแล้วก็เวลาที่เราเล่นโทรศัพท์นะคะก็คืออาจจะต้องมีการเปิดไฟให้แสงสว่างเพียงพอเนาะไม่งั้นมันจะมีผลกระทบต่อเรื่องสายตา นะคะโดยเฉพาะการเดินทางกลางคืนเนี่ยมันจะทำให้เราสายตาฝ้าฟางนะคะ เลือนลางมองไม่เห็นมาดูไพ่ใบสรุปกันดีกว่าค่ะ หมายเลขสามสิบนะคะ สำหรับนะคะไพ่ใบนี้นะคะถ้าจะดูก็คือคนที่นอนอยู่นะนะคะไม่ใช่คนที่กำลังฟันนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงอรชุนออกรบ นะคะ โดยภาพรวมนะคะสำหรับสถานการณ์ในช่วงเดือนกันยายนนะคะบอกเลยนะคะต้องมีการต่อสู้ดิ้นรนต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะแยะมากมายถึงจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าอะไรคะในส่วนของเลขสามสิบเนี้ยนะมันจะมีความผันแปรสูงมากๆเลยนะคะ เอ่อเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะแล้วก็ต้อง อะไรล่ะสมมติว่าอยากอาจจะมีในเรื่องของการสอบนะคะแข่งขันต่างๆนะมันต้องใช้ความรู้ความสามารถในการต่อสู้ดิ้นรนถึงจะได้มานะคะ เพราะว่าการต่อสู้ดิ้นรนนี้นะคะถ้ามีการต่อสู้ดิ้นรนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้มาจะยั่งยืนไม่ใช่ฉาบฉวยนะคะฉะนั้นท่านบอกเลยว่าสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะต้องมีความระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดนะคะ เนื่องจากว่าในการออกรบนี้นะคะ มันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรการศึกษาความรู้ต่างๆแล้วก็เห็นไหมคะมีมีดดาบเยอะแยะมากมายฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าเราไม่รู้เขาหรือเราหรือว่าประมาทนะคะก็จะเป็นเหมือนผู้ที่นอนอยู่เนี่ยก็คือได้รับความ ได้รับการ อะไรรับบาดเจ็บอันตรายนะคะจากตรงนี้ค่ะชมนะคะในส่วนของราศีต่อไปได้เลยค่ะ